สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมูสับนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อยู่กับร้านอ่าวไทยซีฟู้ดเป็นร้านที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทย Select ไทยคลาสสิกไปดูกันค่ะว่าข้างในพิเศษยังไงบ้าง ตามหมูสับมากันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ข้างในของร้านอ่าวไทยซีฟู้ดที่บุรีรัมย์แล้วละค่ะบรรยากาศดีมากมายเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่เป็นตราสัญลักษณ์ของไทยคลาสสิก ค่ะแล้วตอนนี้มุสับก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ อยู่กับเจ้าของร้านอ่าวไทยซีฟู้ดบุรีรัมย์ค่ะพี่ปุ๊กับพี่เอ๋ค่ะพี่ปุ๊คะตอนนี้มีอาหารที่เป็น signature อะไรที่พี่ปุ๊อยากแนะนำบ้างคะ
Signature จากทางร้านนะคะ จะเป็นพวกประเภทผัดผงกะหรี่อะค่ะ จะเป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลย แล้วก็จะเป็นหัวปลาเก๋าต้มเผือกนะคะ ที่หาทานในบุรีรัมย์ได้ยากนะคะ
ว้าว
แล้วก็จะเป็นมัจฉาข้ามอ่าว ตัวนี้จะเป็นปลาทับทิมสดเป็นๆนะคะ มาทำหั่นเป็นบ้าง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแป๊ะซะปลาช่อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแกงคั่วทะเลที่หาทานได้ยากเหมือนกัน
พูดไปนี่ก็คือน้ำลายไป
ใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปูถอดเสื้อค่ะ
อ๋อปู
คือทานได้ง่ายๆ เราไม่ต้องมาเปื้อนมือแกะอะไรให้
ถอดเสื้อคือทานได้เลย
ใช่ทานได้เลยกับน้ำจิ้มรสเด็ดจะมีมาแต่ละอย่างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเมนูขายดี
ใช่ไหมฮะ
ส่วนเรื่องของวัตถุดิบเราจะคัดสรรมาจากจังหวัดตราดครับเป็นเรือเล็กไปเช้าเย็นกลับของจะสดมาก
ก็คือถ้าเป็นเรือเล็กก็คือจะได้ของสดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นของเราที่คัดมาก็คือคัดมาจากเรือเล็กทั้งนั้นเลย
สดสะอาดปลอดภัยไร้ฟอร์มาลินครับ
นี่แหละค่ะเคล็ดลับความสวย ภาพบรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์ต้องที่นี่เท่านั้นค่ะอ่าวไทยซีฟู้ดบุรีรัมย์